ดรีมร้อยคุรุสภานะครับนี่นะครับเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับอย่างสวยเลยนะครับเป็นเบาะเทียมนะครับแต่คราวนี้นะครับมันใช้งานไม่ได้ไม่กล้าขี่ออกไปใช้งานนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่า เบาะนะครับเป็นเบาะเทียมแล้วคราวนี้ มันเปิดไม่ได้นะครับเนี่ยมันเปิดไม่ออกนะครับมันดึงไม่ขึ้นมันเปิดไม่ออกมันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับแล้วก็เจ้าของก็ไม่ได้ตรวจเช็คนะครับแล้วก็ ส่งรถมาให้ผมเลยเพื่อมาเช็คปัญหาเครื่องนะครับ ก็ยังคงยังไม่ได้รู้จุดนี้นะครับพอดีผมก็จะเปิดเบาะเพื่อเช็คน้ำมันนิดนึงหลังจากที่ผมไปลองขี่แล้วผมกลัวน้ำมันมันหมดนะครับเห็นเกจน้ำมันมันไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่านะครับแต่ก็เลยเกิดปัญหาทำให้เปิดเบาะไม่ได้นะครับดีนะที่ผมมาเจอก่อนถ้าเกิดว่า ผมไม่เจอก่อนแล้วเกิดลูกค้าขี่ใช้งานไปแล้ว เกิดน้ำมันหมดแล้วจะไปเติมน้ำมันไปเสียที่ปั๊มก็ทำให้เกิดปัญหางานเข้าได้นะครับก็เป็นอุทาหรณ์เตือนไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เปลี่ยนเบาะจะเป็นเบาะเทียมนะครับต้องระวังจุดนี้ด้วยถ้าเป็นเบาะแท้ส่วนมากจะไม่มีปัญหาเป็นเบาะเทียมนะครับจะมีปัญหานะครับชอบมีปัญหาเวลาใส่แล้วตัวล็อกมันล็อกแล้วก็มันไม่ดีดกลับนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้จะแก้ไขยังไงนะครับก็เป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆนะครับไปติดตามชมกันครับ ลองดูนะครับว่าจะยังไงนะครับมันก็จะมีน็อต อยู่บริเวณนี้นะครับตัวหนึ่งแต่รู้สึกว่าจะเอาออกลำบากนะครับ ฝั่งละ2ตัวนะครับกันตกนี่ก็เอาออกยากนะครับ จะแกะทางไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องทางกันนะครับ อาจจะ ต้องดึงบางโกนออก นะครับเพื่อที่จะเห็นกลไกแล้วก็จะได้ดึงเห็นตัวล็อกเบาะนะครับว่าจะเอาออกยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นกันครับ เหมือนมันมีน็อตอยู่ใต้นี้นะครับเป็นเบอร์ 10หรือเป็นอะไรนะครับมองเห็นอยู่มองไม่ชัดนะครับ ผมได้แกะน็อต ที่ยึดตัวท้ายนี่แล้วนะครับเนี่ยนะครับแกะแล้วมันก็โยกออกได้นะครับมันโยกแต่ มันจะออกยังไงได้นะครับตัวนี้นะครับผมลอง ไขดูแล้วนะครับเนี่ย มันตามนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ผมลองไขดูแล้วนะครับมันหมุนตามนะครับมันมีตัวเมียอยู่ ด้านหลังนะครับมันมีเหมือนร้อยตัวเมียมาอยู่ด้านหลังแล้วคราวนี้เราจะถอดเบาะยังไงนะครับ ก็ ยังมี ปริศนาอยู่นะครับ ก็ ต้องหาวิธีกันไปนะครับ ดีมนี่ก็ ไม่ได้ทำนานแล้วด้วยนะครับพักหลังนี่มาก็หันมาทำแต่ JX แล้วก็วิบากนะครับมานานๆมาเจอดีมทีก็ จะหาวิธีถอดเบาะยังไงนะครับก็ ยังต้อง ดูวิธีกันไปนะครับเผื่อ FC หรือเพื่อนๆท่านใดรู้วิธีก็ช่วยแนะนำมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองหา ทางดูก่อนนะครับว่า จะมายังไงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูด้านนี้สิ มันมีเห็นน็อตนะมันมีน็อตยึดเบาะข้างหน้าเนี่ย2ตัวนะครับเนี่ย น็อตยึดเบาะใต้เนี่ย นะครับเนี่ยมันมีน็อต2ตัวนะครับว่า ดูลองเดี๋ยวลองเอา น่าจะเป็นเบอร์10นะครับ ลองแกะดูนะครับว่า มันจะ ออกได้ไหมนะครับ ครับ บางท่านรู้แล้ว ก็ ช่วยแนะนำนิดนึง นะครับ ส่วนผมก็ ไม่ค่อยได้แงะ ตรงนี้บ่อยนะครับก็เลย โอเคหลุดละ เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับว่า มันจะเอาดึงออกได้ปะอุ้ยโอเคออกได้แล้วนะครับนี่โอ้ ค่อยโล่งอกนะครับเห็นฝาถังน้ำมันแล้วนะครับแต่คราวนี้มันจะดึงเบาะออกหรือเปล่าออกแล้วนะครับนี่โอ้ แม่ นี่ครับนี่ ที่เราไขตัวนี้ออกไม่ได้ก็เพราะว่ามันมีน็อตตัวเมียร้อยตรงนี้มานะครับเนี่ย เป็นปัญหาเลยนะครับเนี่ย เวลาเราเปิดกุญแจนี่นะครับเนี่ยเบาะมันก็ทำงานนะครับแต่ ทำไมพอ ใส่ไปแล้วเนี่ย มันทำไมมันไม่ดีดออกนี่มันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวมา วิเคราะห์กันดีกว่านะครับเผื่อ เพื่อนๆเปลี่ยนเบาะแล้วเจอปัญหาอย่างนี้จะได้ตรวจเช็คก่อนที่จะ นำไปใช้งานเพราะถ้าเกิดว่าบางท่านเปลี่ยนเสร็จแล้วไม่เช็คแล้วก็ขี่ไปใช้งานเลยเวลาเติมน้ำมันแล้วแกะไม่ได้แล้วน้ำมันหมดด้วยนั้นยิ่งงานเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ให้ผมสันนิษฐานนะครับผม คิดว่าน่าจะมาจากเดือยตรงนี้นะครับที่ มันมาล็อกตรงนี้เห็นไหมครับเวลาเราบิดกุญแจนะครับตัวเนี้ย มันก็ยังทำงานเห็นไหมครับนี่เวลาเราบิดกุญแจนะครับเนี่ย มันก็ทำงานนะครับ แต่ ตัวล็อกตรงเนี้ย มัน คล้ายๆว่ามันขัดกันอยู่เวลามันปลดล็อกแล้วมันปลดไม่สุดนะครับถ้าให้ดีนะครับถ้า เวลา เรา เปลี่ยนเบาะนี้นะครับอย่างเป็นของดีมตัวนี้นะครับถ้ามีตัวล็อกของเดิมได้นะครับ ก็ใช้ของเดิมดีกว่านะครับนี่เป็นของใหม่นะครับแต่ของใหม่นี่เดี๋ยวลอง หาวิธีแต่งดูนะครับว่าจะแต่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองแต่งดูผมว่าจะเอา ตัวนี้ออกมาใส่ ตรงนี้ดูก่อนแล้วก็ลองบิดดูนะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวล็อกนะครับมาใส่ดูก่อนนะครับนี่นะครับใส่ดู แล้วก็ลอง เวลาอย่างเงี้ยมันก็ดีดออกนะครับ แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยก็ดีดออกนะครับ แต่ทำไมเวลาใส่ไปในเบาะนั้นแล้วมันดีดไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันต้องมีสาเหตุนะครับถ้าไม่มีสาเหตุมันก็ ไม่ได้นะครับเราต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับมันก็เป็นธรรมดาของงาน อะไหล่เทียมนะครับที่ ทำมาแล้วมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเราเป็นช่างก็ต้องแก้ไขเอานะครับอย่างนี้นะครับแล้วลูกค้าบางท่านก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่างาน ซื้ออะไหล่มาแล้วใส่ได้เลยอย่างเงี้ยแค่เปลี่ยนเบาะเนี่ยงานง่ายๆนี่ก็เกิดปัญหาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองขันนะเดี๋ยวผมลองเนี่ยตัวเนี้ยมันปรับระดับตรงนี้ได้เห็นไหมครับเดี๋ยวลองปรับดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ ลองดูกันนะครับผมเจอแล้วนะครับนี่เดี๋ยวลองกดล็อกนะครับนี่ ล็อกแล้ว <coughs> ลองเปิดกุญแจดูนะครับ โอเคนะครับ ลองอีกทีนะครับ นี่ โอเค มาเดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับนี่ ผม ขยับ น็อตตัวนี้นะครับซึ่ง ขาเดือยตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเดี๋ยวจะ ขยับให้ดูนะครับ มันจะมีผลเกี่ยวกับเวลา มาล็อกเบาะตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยล็อกแล้วแล้วก็เปิด เห็นไหมครับเนี่ย มันมีผลฉะนั้นนะครับเวลาเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับก็ ต้องปรับระยะตรงนี้ให้มันพอดีด้วยนะครับเดี๋ยวจะ แกะให้ดูนะครับว่ามันสไลด์ได้ยังไงนะครับ นี่ครับนี่เราคลายมันแล้วนะครับเราคลายมันปุ๊บนะครับมันก็จะเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมครับเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับก็ อันนี้ที่มันเจอปัญหานี่ผมปรับขึ้นมาสุดนะครับมันจะ ทำให้ มันเปิดง่ายนะครับของเดิมเหมือนน่าจะอยู่ตรงกลางหรืออยู่ล่างสุดนะครับ ตรงนี้ต้องตรวจเช็คดูด้วยนะครับสำหรับ ช่างหรือเพื่อนๆที่ซื้อเบาะมาเปลี่ยนเองนะครับ ต้องดูนะ โอเค เห็นไหมครับเนี่ยเปิดได้แล้ว โอ้โหแต่ก็ยังมีฝืดอยู่นะครับเดี๋ยวเรา หย่อนน้ำมันนิดนึงนะครับก็ถือว่า โอเคแล้วแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ที่ไม่ออกเลยนะครับก็โอเคนะครับจบปัญหา เบาะเปิดไม่ได้กับการซื้อเบาะใหม่แล้วเปิดไม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับรู้ปัญหาแล้วนะครับก็เกิดจากเดือยตัวนี้นะครับก็ ตัวเช็คแล้วก็แก้ไขด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อเบาะมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับที่ใช้ดีมหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ตามก็ต้องตรวจเช็คนิดนึงก่อนที่จะเริ่มต้นใช้งานนะครับไม่งั้นใช้งานไปแล้ว เกิดน้ำมันหมดแล้วไปเปิดไม่ออกที่ปั๊ม ก็ทำให้งานเข้านะครับก็โอเคนะครับขอบคุณครับ